อ่าสวัสดีครับ มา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 ทานข้าวกัน อ่า สวัสดียามเช้าเช้า <laughs> มากินข้าวกินน้ำหลังจากที่ไม่ได้ไล่มานานเนาะวันนี้ก็กินข้าวกล่องคือเดิมเนาะข้าวกล่อง อันนี้ก็เป็นเครื่องปั่นน้ำธัญพืชนะ มีอัลมอนด์มีถั่วลันเตา มีลูกเดือย มีถั่วขาว ถั่วเขียว ถั่วเหลือง ถั่วแดง อ่า นะครับผม แล้วก็มีเอ่อ งา งาดำงาขาวอยู่ในนี้ พุทราจีน สิบกว่าชนิดนะ วันนี้กับพักปังพี่น้อง พักปังกระสวนคือเก่าวันนี้ วันนี้ก็จิ้มน้ำพริกพัก ผักชี ผักชีน้ำพริกพักพี่น้อง น้ำพริกปลาร้าเจ สูตรคุณยายทองดีนะ ปลาร้าเจ แต่ลิงก์มีให้นะ เออถ้าได้สนใจนะปลาร้านัวๆอันนี้ก็แกง แกงส้ม แกง แกงหน่อไม้ หน่อไม้ดอง อืม หน่อไม้ดองบ้านมาจากบุรีรัมย์ อันนี้แม่แม่เอามาให้ แม่ยาย แม่แม่ญาติธรรมนะ ห่อหมกหัวปี ประชันกับห่อหมกของคุณยายทองดี ห่อหมกแบบเล่าๆ ห่อหมกหน่อไม้ใส่เฮ็ดพี่น้องแซ่บๆ กินข้าวกินข้าวกินน้ำพี่น้องเอ้ย พักตังข่อยแซ่บๆ อันนี้ก็แคปเจนะ แคปเจ กินข้าวกินน้ำน้ำกัน อ๋อ อันนี้ก็เครื่องปั่น ก็คือมันก็คล้ายเครื่องซักผ้าน่ะ ถังเดียวที่แบบว่าใส่แฟบใส่อะไรปั่นแล้วก็รอตาก อันนี้คือกัน ต้มให้เรียบร้อย ปั่นให้เรียบร้อย ไม่ต้องแช่ถั่ว ล้างถั่วให้สะอาดใส่น้ำลงไปตามปริมาณเขา กดปุ่มปั่นเลย แซ่บ มันจะนัว มันจะเข้มข้นมากเลยเนี่ย เข้มข้นมากๆ ชอบคนมากคนน้อยแล้วแต่เรา อืม มันค่ะ ดีต่อสุขภาพแห้ง กินข้าวกินน้ำน้ำกัน คนกลับมาจากกรุงเทพ เดี๋ยวสิเล่าเรื่องโก้ให้ตัวเองให้ฟัง ตกรถไฟ ที่ตกไม่ใช่อะไรนะ ถ่ายรูป ถ่าย มันเออถ่ายวิดีโอเจ้าของแล้วมันมาดูเหตุการณ์เจ้าของ ทันรถไฟ แต่ว่าไม่ขึ้นรถไฟ ไม่ขึ้นขบวน แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้อง ลูกชายมันขอกินกันใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาของให้มันกินก่อน ส้ม ส้มกับหวานหวานพี่น้องหวานค่ะ ส้มกับหวานหวานพี่น้องหวานค่ะ หวานแรง อืม หวานอย่างคักเลยส้ม จะไหลฟังเหตุการณ์ กับไปเอพอลงรถเมล์ปั๊บก็ถ่ายวิดีโอไปที่มันมีมันมีไอ้ร้านอาหารขายอยู่นี่ป่ะพอเปิดประตูไปมันจะมีร้านอาหารอยู่ฝั่งขวามือใช่ไหมล่ะตรงศูนย์ประชาสัมพันธ์มันจะมีบอกน้ำปงน้ำปันอาหารการกินมีหมดทุกอย่างเลยที่ผู้โดยสารรอกินน่ะ พอพอไปซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดินเข้าไป เขาก็ประกาศขบวนรถหนึ่งสามหก หนึ่งสามหกหนึ่งสามเก้านี่แหละ ที่จะไปอุบลราชธานี ขณะนี้ ขอให้ผู้โดยสารเตรียมตัวขึ้นขบวนได้แล้วค่ะประมาณนี้นะ เขาก็เตือนนะเขาก็ประกาศเตือนทั้งสองสามรอบแล้วก็ไม่รู้ จนกระทั่ง ไปถึงที่ ที่จะเอ่อที่จะขึ้นไปในขบวน ไอตอนนั้นน่ะเขาไม่ประกาศอีกรอบนึงแล้วก็ไม่รู้คือยังแบบว่าชินเก้าเอขบวนหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งเยอะ คือ ยังชินอยู่เพราะว่าค่อยเคยแต่รถห้าทุ่มไงมามาเปลี่ยนคือรถหนึ่งทุ่ม เพราะว่ามันเป็นเบาะแบบเบาะนั่ง วี ไอ พี นิดนึงนะประมาณนั้นไม่ไม่ขึ้นชั้นสามทรมานชั้นสามปรากฏว่า ไม่รู้ตัวด้วยเองเอ๊ะ รถตัวเองออก ตอนที่เขาประกาศบอกว่า ขณะนี้รถขบวนหนึ่งสามหกปล่อยปล่อยไปที่เรียบร้อยแล้วสถานีต่อไปสถานีดอนเมืองเฮ้อ รถเขาเอง ลุยที่หนึ่งคือตกขบวนแล้ว เจ็บใจอีหลี เจ็บใจแห้ง พนักงานเขาก็เปิดประตูให้อยู่ตรงนั้นน่ะอืม แต่ทางที่ยืนกันน่ะ เขาปิดเรียบร้อยแล้วแต่เขาจะเปิดอีตรงอีช่องตรงนี้ให้อืม โคตรแบบ โคตรแบบ อารมณ์เสียแล้วนะอารมณ์เสียนิดนึง อารมณ์เสียแต่อารมณ์เสียใครนะอารมณ์เสียเจ้าของ อารมณ์เสียเจ้าของนี่แหละ กินข้าวกินผลไม้บอกอืม ตามรักแหละค่ะกิน เวลาเอ็นจะกินข้าว เขากินผลไม้ก่อน จะดีต่อร่างกายของเรา อืม อืม หอมหอมปีแม่แม่ เขามาให้ แซ่บเด็ดล่ะ เอาแคปมาให้พ่อเอาหัวปีมาให้พ่อ ไม่ขาดสารอาหารดอก กินเจน่ะ ผักห้าสีผลไม้ห้าสี ผมพูดแทบทุกคลิปเลยเนี่ย อืม อร่อย ผักชีก็กินได้ กินเจมากินผักชีโอ๊ย ผักชีกินได้นะจ๊ะ ผักชีกินได้อารมณ์ดี ไม่ได้ทำลาย อวัยวะภายในของร่างกายของเราแม้แต่น้อยนะ กินเจไม่กินผักสวนห้าอย่าง เพราะมันทำลายอวัยวะธาตุทั้งห้า ตับใจหัวใจม้ามปอด ตับไตหัวใจม้ามปอด ธาตุทั้งห้า หอมกระเทียมใบยาสูบหลักเกี้ยวกุ้ยช่าย ที่ไม่ทานนะจ๊ะ โอเคไหมจ๊ะ ทานได้จ้า ข้าวกล้องดี มีประโยชน์ เบาหวานไม่ถามหากินข้าวน้อยๆกลับเยอะๆถ้ากินข้าวเยอะแล้วเบาหวานถามหา แซ่บ ผักปังก็มีประโยชน์ แก้โรคอัลไซเมอร์ได้ด้วย ไหนขี้หลงขี้ลืม กินตา เพิ่มกระเพาะอาหาร มีวิตามินมีแคลเซียม กะเพราเยอะผมจะจะกินยังไงดี ครับ อืม เออไงเพื่อน ยังเฮ้ยเขายังไม่เรียกตัว ไปสมัครแล้วยังไม่เรียกตัวซ้ำ เงียบกิ๊บ สงสัย เบิ่งบนจะเมตตาไม่ให้ทำงานเฮ้ยให้ทำงานป้า ถ้าทำงานทางโลกทางธรรมก็ไปไม่ได้ไง ไปได้ ไปได้แต่มันไปได้ไม่เยอะ แบบ งานสามวันไปไม่ได้อย่างนี้นะ หามันสี่วันห้าวันไปไม่ได้ อืม ครับเจอ เนื้อส้มตำอย่างแซ่บเดี๋ยว กรอบฮะ กินมาสิบกว่าปีแล้วจ้า จ้าจ้า วันนี้ไม่ได้หุงฟืนดอกเขา หุงหม้อไฟฟ้า มาเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพ จ้า จ้าจ้าโทรศัพท์มันเสีย ติดต่อไม่ได้แล้วเนาะโทรศัพท์เสียเนาะเพิ่งจะได้โทรศัพท์ใหม่ ตั้งแต่ พี่พี่เมต พี่พี่เพิ่นเมตตาเห็นทำนั่น ทำงานธรรมะเพิ่นก็เลย ถอยมือถือให้ใหม่ ตอนนี้ติดต่อกันแล้ว แต่ว่าข้อความที่ว่าทักหา มันไม่เจอหรอกเด้อ อืม อืม แซ่บ โอ้ใช่ดีใช่ดียี่ห้อเนี่ยใช่ดี ใช่มาหลายเครื่องแล้ว สองสามร้อยอย่าไปซื้อสี่ห้าร้อยอย่าไปซื้อกองแก๊ง ซื้อราคาเกือบพันหรือพันเลยพันกว่า อันนี้แบรนด์ไทยเนี่ย บี แอล ที เอ เอฟ อี แอล ชื่อยี่ห้อมันอ่านเอาเอง ค่อยเรียนมาหน่อย เดี๋ยวจะเอาแปะแปะลิงก์ไปให้ถ้าสนใจ ใช่ดี คลิป ปั่นมาหลายรุ่นแล้วนะอืม อืม มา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  อ้าว อ้าว เจอมันไม่กินข้าว อ่า เออกินไป กินไปอยังเงียบๆ กินไปส้ม เอบีหนึ่ง เออรู้แล้ว อืม ไม่ต้องมีเสียงหรอกไม่ต้องมีเสียง อืม ธรรมชาติ หน่อไม้ใส่หมูนุ่ม หมูนุ่มเจ บางคนจะเรียกว่าโปรตีนเกษตรไก่อบลมควัน เดี๋ยวสนใจจะแปะลิงก์ไว้ให้ ดี ไม่มีกลิ่นโปรตีนเกษตร บอกเลย คือนี่ขาดไม่ได้ ต้องมีติดบ้าน อืม เพราะว่าอร่อยสุด อืมแซ่บ พระปังน้อย มันจะมีพระปังแบบ พระปังใหญ่กับพระปังน้อยพระปังน้อยก็จะอร่อยอีกแบบพระปังใหญ่ก็อร่อยอีกแบบ พระปังใหญ่แล้วเนาะเก็บ เก็บซิปยอดก็อิ่มแล้ว อืม อิ่มแล้ว แล้วต้องกินข้าวให้หมด กินข้าวให้หมดเด้อเป็นอย่างเด้อ กับคงกับข้าวกินให้หมด กินทิ้งทิ้งช่วงขว้างเขาเรียกว่าทิ้งบุญวาสนาตัวเอง ได้ไหม ทิ้งบุญวาสนาตัวเอง สวัสดีค่ะ นอกจากว่าเองมีหมามีไก่มีอะไรนี่น่ะเออให้กินเองกินไม่หมดเองเองเองก็โยนให้ไก่อันนี้ว่าเขามีคนเก็บงานให้เรา มีคน มีคนกินแทนเราไม่มีปัญหา แต่แต่อยู่ในเมืองนี่ กินจริงกินกว้าง ถึงบุญวาสนาเจ้าของ พวกเจ้าตายไปแต่ไปกินของเน่าของเจ้าของแล้วบอกให้นะ กินของเหลือๆน่ะเขาจะเขาก็จะเทไว้เป็นถังเป็นถังไว้ให้เจ้าเลย ลาเจ้าตายไปจากนี่แหละอาหารเจ้าก็ไปกินนะไปกินของนั่นแหละที่เหลือเนี่ยอย่านะ ไม่อยากกินของเหลือเดนนะ ของไม่หมดเสีย กินให้หมด ผู้บอ ไม่งั้น ตายไปกับตัวใครตัวมันแล้วเด้อ ถ้ากินของจริงๆขว้างๆ จำนี่แหละเนาะ นานๆมากันทีพอแล้ว พอหายคิดถึง ด้วยนมถั่ว เข้มข้น มันปั่นแบบสมูทตี้มาก ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายเฮงเฮงเฮงลาลาท่านผู้ชมแล้ว ลาลาท่านผู้ชมสิ ไม่รู้เรื่องอะไรเลย หนูไม่รู้เรื่องอะไรเลย